ครับผมกับบรรยากาศ ของการติดฝนอยู่นะครับผม นะตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับ ผมเองก็ติดฝนอยู่อุทยานทุ่งแสลงหลวงนี่แหละครับ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกนะครับผม ส่วนหนึ่งแล้วก็จากตรงนี้ไปก็จะเป็นทางเปลี่ยวๆละไม่ค่อยมีบ้านผู้คนเราก็เลยต้องหยุด การเดินทางปั่น นิดนึงครับผมณตอนนี้ผมเองก็เดินทางมามากกว่า 10,000 กิโลนะครับกับการเดินทางปั่นจักรยานทางไกลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวาย พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็ขอพรเพื่อให้พระองค์พาทรงมี สุขภาพพลามัยดีขึ้นแล้วก็ทรงหายพระประชวรนะครับ ผมก็จะนำผ้าไปผูกสักการะตามศาลหลักเมืองทั้ง 77 จังหวัด นะครับผ้าที่เคย ผ้านี้ทำไว้ 89 ผืนนะครับผม ตอนนี้ก็ผูกไปมากกว่า 60 กว่าผืนแล้วนะครับผม นะครับที่ผูกไปแล้วนะครับผม ก็บรรยากาศฝนตกครับ ก็ถ้าเมื่อกี้ตัดสินใจไปต่อก็งานเข้าแน่นอนครับเพราะว่าไม่รู้จะหลบฝนตรงไหนเพราะว่าเส้นทางนี้ ค่อนข้าง ไร้บ้านผู้คนครับ